ญี่ปุ่น คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันเจ๊งมันคันโยข้างในอะคันหูที่ไรละคนลุกทุกที แม่จะหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยเอาอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เคยคันสักที พอเป็นกระเทยได้แค่ไม่กี่ปีหนูก็เริ่มมีอาการคันคัน ขอคันเป็นภาษาฝรั่ง
โอ้ my god
คันหูไม่รู้เป็นอะไรรู้งานเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันเจ๊งมันคันโยข้างในอะคันหูที่ไรละคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดคอให้เป็นยาดี จะลองไปฉีดยาสัก5-6 ทีให้ยาพี่ก็มีหูคงหายคัน ขอแบบสุดๆขอแบบสุดๆ โอ้โห พี่เขาบอกเอาไปดูดก่อนนอน พี่ตายแล้วถ้าจับกล้วยคล่องอ่ะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันเจ๊งมันคันโยข้างในอะคันหูที่ไรละคนลุกทุกที แม่จะหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยโอทัดไม่ได้ไม่อยู่ ตอนเด็กๆไม่เคยคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่2-3 ปีหนูก็เริ่มมีอาการคันคัน ขอคันแบบภาษาท้องถิ่น
โอ๊ยโอ๊ยเราไม่ได้แล้วโอ๊ยเรา
คันโห โอ้ยหลับแต่ ก็ไม่หายคันเจ๊งมันคันเยอะข้างในอะคันหูที่ไรละคนลุกทุกที หากใครรักษาให้หายได้จะเอาอะไรจะยกให้ทันที จะกินจะฉีดคอให้เป็นยาดี จะลองให้ฉีดยาสักกี่ทีดี
โอ๊ย
สมมติว่าเจอผู้ชายคนนั้นจะร้องว่ายังไง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
วิตายแล้วน้องไปน่ารักมากเลยนะคะโอ้โอ้โอ้ โอ้โห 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 สองมาตรฐานเห็นเห็น ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้โห มีรางวัลที่หนึ่งให้น้องแล้วไม่มีรางวัลข้างเคียงบ้างเหรอคะ?